ภาษาไทย ภาษาไทยใหญ่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง การใช้ดู ไทย ไทยใหญ่ ตอนที่หนึ่ง Do your hair. Do your hair. ทำผมของคุณ ทำผมของคุณ หวีขนโห หวีขนโห Do the dishes. Do the dishes. ล้างจาน ล้างจาน ล้างหวาน ล้างหวาน Do the exam. Do the exam. ทำข้อสอบ ทำข้อสอบ ตอบเลข ตอบเลข Do the laundry. Do the laundry. ซักผ้า ซักผ้า ซักโค ซักโค Do my best. Do my best. ทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุด ႁဵတ်းႁႂ်ႈလီသေပိူၼ်ႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလီသေပိူၼ်ႈ။ Do your hair. ทำผมของคุณ หวีขนโห Do the dishes. ล้างจาน ล้างหวาน Do the exam. ทำข้อสอบ ตอบเลข Do the laundry. ซักผ้า ซักโค Do my best. ทำให้ดีที่สุด ႁဵတ်းႁႂ်ႈလီသေပိူၼ်ႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလီที่สุด။